สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุขหยุดโรค รายการที่จะมากระตุ้นต่อมความสุขหยุดโรคร้ายนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่ง วันนี้ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจให้ติดตาม เดี๋ยวไปชมกันก่อนค่ะ
ติดตามความคืบหน้าการพัฒนายาภูมิต้านทานมะเร็งเดินหน้าสู่ระยะที่สาม หาคำตอบเกี่ยวกับการแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียงที่ศูนย์เลเซอร์สายตา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไขปัญหาเรื่องอาการปวดหัวเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างและต้องรักษาอย่างไร ผลการศึกษาโดยคณะนักวิจัยประจำศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของเกาหลีใต้พบว่าเด็กอายุระหว่าง สิบถึงสิบเก้า ปีสามารถแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่สมาชิกในครอบครัวได้มากเท่าๆกับผู้ใหญ่ที่เป็นพาหะแพร่เชื้อ โดยรายงานผลการศึกษาตีพิมพ์ในวารสารโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ นอกจากนั้นยังพบว่าเด็กอายุ เก้า ขวบหรือน้อยกว่านั้นก็สามารถแพร่เชื้อได้ แต่ในอัตราต่ำกว่าการแพร่เชื้อของเด็กโตมาก คณะนักวิจัยศึกษาโดยดูจากรายงานผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สัมผัสกับคนอื่น ซึ่งใช้ข้อมูลผู้ป่วยจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยหก คน และมีการสัมผัสกับผู้อื่นจำนวน ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสาม ครั้ง ผลการศึกษาระบุว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า คนแรกในครอบครัวเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบ ปี เมื่อมีการสัมผัสกับคนในครอบครัวทำให้คนในครอบครัวติดเชื้อร้อยละ ห้าจุดสาม ของการสัมผัส แต่ถ้าผู้ป่วยคนแรกในครอบครัวเป็นเด็กอายุตั้งแต่ สิบถึงสิบเก้า ปี และสัมผัสกับคนในครอบครัวพบว่าทำให้คนอื่นติดเชื้อร้อยละ สิบแปดจุดหก ของการสัมผัส อย่างไรก็ตามคณะนักวิจัยเกาหลีใต้เตือนด้วยว่าไม่ควรมองข้ามผู้ป่วยที่เป็นเด็กเล็ก ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำกว่าในการแพร่เชื้อก็จริง แต่อาจมีส่วนทำให้เกิดการแพร่เชื้อระบาดในชุมชนได้ เมื่อโรงเรียนเปิดเรียน
ส่วนช่วงนี้คุณเป้ธารมนจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามความคืบหน้าการพัฒนายาภูมิต้านทานมะเร็งนะคะ ซึ่งเดินหน้าเข้าสู่ระยะที่สามแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป้มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับการคิดค้นพัฒนายาต้านมะเร็ง หากจำกันได้ค่ะ คุณหมอจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการคิดค้นยาต้านมะเร็งขึ้นค่ะ ปัจจุบันได้ก้าวเข้าสู่เฟสที่สามแล้ว ขั้นตอนนี้กระบวนการนี้จะมีความสำคัญอย่างไร และเมื่อไหร่คนไทยจะมีโอกาสได้ใช้ยาตัวนี้ไปติดตามกันค่ะ
ยาแอนติบอดีคือยาประเภทไบโอโลจิกซึ่งเป็นโปรตีนที่ผลิตจากเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ปัจจุบันต่างประเทศมีใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะ เช่นที่สหรัฐอเมริกาได้นำเอายาแอนติบอดีมาใช้ร่วมกับวิธีการรักษาแบบอื่นเพื่อรักษาโรคมะเร็งชนิดต่างๆ แต่เนื่องจากยาแอนติบอดีหากนำเข้ามีราคาสูงถึง สองแสน บาทต่อวัคซีน คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลุ่มวิจัยพัฒนาแอนติบอดีเพื่อการรักษามะเร็ง ศูนย์ความเป็นเลิศด้านภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็ง คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดินหน้าพัฒนายาภูมิต้านมะเร็ง โดยมีเป้าหมายให้ราคาถูกลง สิบ เท่า และมีประสิทธิภาพสูง เพื่อให้ประชาชนคนไทยสามารถเข้าถึงได้ ปัจจุบันได้พัฒนาก้าวเข้าสู่เฟสที่ สาม แล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นของการที่อาจารย์มาคิดค้นพัฒนายาตัวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะอาจารย์
ครับก็ในทั่วโลกนะฮะตอนนี้การรักษามะเร็งเนี่ย ที่อันใหม่ที่เป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ยก็คือการใช้ภูมิต้านทาน
ค่ะ
นะฮะมารักษามะเร็งนะซึ่งยาก็มีหลายแบบแต่ตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเนี่ย ก็คือยาที่เรากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยฮะคือยาเป็นเป็นยาที่เป็นยาแอนติบอดี
ค่ะ
อ่าเป็นยาฉีดนะฮะ ซึ่งต่างประเทศก็รับรองมาหลายปีแล้วผลต่างๆเนี่ยรับรองกันแล้วฮะได้ Nobel Prize
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยาก็อยู่เมืองไทยแล้วด้วยนะฮะก็มีคนไข้ได้รับการรักษาแล้วปัญหาสำคัญก็คือว่าราคามันสูงมาก
อืม ค่ะ อา
นะฮะก็ หนึ่งหนึ่งครั้งที่ให้เนี่ยก็ตก สองแสน บาท
อื้อฮือ
แล้วก็ต้องให้อย่างเงี้ยต่อเนื่องไป ทุกๆ สองสาม สัปดาห์เป็นถ้าได้ผลก็ต้องให้ยาวเป็นเป็นหลักปี
ค่ะ
ซึ่งมันก็ทำให้คนไทยผมว่า ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เข้าถึงไม่ได้แน่นอนนะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องมาพัฒนายาตรงนี้เองเราก็เลยเริ่มเริ่มโครงการนี้มา ประมาณสามปีที่แล้ว
ค่ะ
ฮะ โดยการที่ก็เริ่มสร้างต้นแบบขึ้นมาก่อนฮะ ก็ หลังจากสร้างต้นแบบสำเร็จเนี่ยก็หลังจากนั้นก็จะเป็นที่คนไทยหลายๆท่านก็คงได้ยินข่าวกันว่าว่าเราทำสำเร็จต้นแบบได้แล้วฮะเราคราวนี้การพัฒนายามันต้องใช้ทุน
ใช่ค่ะ อา ค่ะ
มหาศาลนะ
อืม
ก็เลยเกิดการระดมทุนขึ้นมาว่าเนี่ย เราพยายามจะเอาต้นแบบเนี่ยไปจนถึงปลายทางให้ได้ปลายทางก็คือว่าคนไทยได้รับการรักษาด้วยวิธีนี้ฮะ
ค่ะ อืม
ก็เดินมามีเฟสหนึ่งสองสาม สี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ก็
ค่ะ
เฟสสองที่เรา รู้จักกันเนี่ยก็คือว่าเอาต้นแบบเนี่ยมาพัฒนาให้มันเรียกว่าปลอดภัยขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเข้าโรงงานผลิต
อา ค่ะ นั่น นั่นหมายถึงว่าตอนนี้เข้าสู่เฟสที่ สาม
เริ่มแล้วฮะใช่ใช่
ค่ะเฟสที่ สาม นี่คือต้องยังไงนะคะอาจารย์
เฟสที่สามก็คือเราต้องเข้าไปในต้องทำงานกับโรงโรงงานละ
ค่ะ
โรงงานนี้จะต้องเป็นโรงงานที่เขาผลิตยาแบบนี้ได้นะฮะ
อืม
ซึ่งในขั้นตอนโรงงานเนี่ยกว่าจะออกมาเป็น ขวดยาเนี่ยก็ ก็ ต้นทุนมหาศาลพอสมควรแล้วก็
อืม
ต้องใช้เวลาในการ วิเคราะห์พัฒนาผลิตต่างๆครับครับก็ตอนนี้ก็เราก็ คุยกับมีโรงงานที่อยู่ในที่เราดูแล้วว่าอันไหนที่เข้าท่าที่สุด
ที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะอาจารย์สามปีจนถึงวันนี้เข้าสู่เฟสที่สามกำลังจะเข้าสู่โรงงานแล้ว
ครับก็ พัฒนายานี้มันเป็นเรื่องที่เป็นโครงการที่ยากมากๆใช่ไหมงั้นอุปสรรคมันก็มีตลอดเวลาใช่ไหมแต่เป็นอุปสรรคที่
ค่ะ อืม
อยู่ในวงการก็คือ เราก็มีการวางแผนว่าเจอแบบนี้จะแก้ยังไงอย่างนี้แก้ยังไงเราก็
ค่ะ อืม
ทำตามแผนมาตรงมาเรื่อยๆก็จริงๆก็ถือว่า เป็นไปตามแผนแล้วก็ได้ได้ผล ตัวยาต้นแบบเนี่ยที่จะพอเข้าโรงงานเนี่ยจริงดีกว่าที่เราคิด
อ๋อ
อ่าประสิทธิภาพที่
ค่ะ
ทดสอบก่อนเข้าโรงงานนี้เราทดสอบใน ในไปถึงเอาเอาเซลล์เม็ดเลือดขาวของคนเนี่ย มาดูว่า ยามันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้หรือเปล่าครับคือ
อืม
ก่อนหน้านี้ที่เป็นต้นแบบเนี่ยคือเรายังเป็น เป็นหลอดเป็นเซลล์หลอดทดลองเป็นไม่ใช่เซลล์ของมนุษย์จริงๆอ่า
ค่ะ
อันนี้ก็ทดสอบแล้วก็ได้ผล อ่าแต่ว่ายังไม่ได้ฉีดไปในคนไข้อ่าเอาเลือดเอาเลือดของมนุษย์ออกมา
อ๋อ ค่ะ ออกมา
ออกมาทดสอบข้างนอกอ่ามันกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้
วิจัยอา อืม
ได้ดีด้วยฮะ
ดีกว่าที่คาดเอาไว้
ได้ดีกว่าที่ที่คาดเอาไว้ครับครับ
อยากให้อาจารย์เล่าสู่ขั้นตอนต่อๆไปค่ะพอมีเฟสที่สามและเฟสที่สี่เฟสที่ห้านี่จะต้องดำเนินการยังไงคะอาจารย์
ครับครับก็ เฟสที่สามอันนี้จริงๆก็ออกมาเป็นขวดยาแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราจะไปฉีด คนเลยก็จะเสี่ยงเสี่ยงไปหน่อยก็จะลองฉีดในหนูแล้วก็ในในลิงก่อน
อืม อา
ซึ่งก็ใช้เวลาอีกไม่ไม่สัก ไม่ หลักหลายเดือน
ค่ะ
ฮะถ้าทดสอบออกมาแล้วโอเคไม่มีพิษไม่มีต่างๆเนี่ย เฟสที่ห้าก็คือมาทดสอบในมนุษย์แล้ว
โอ้ค่ะ
ครับ
อาจารย์หนูขอถามเป็นความรู้ค่ะอย่างยาตัวนี้มันสามารถรักษามะเร็งได้ได้ทุกทุกอย่างเลยไหมคะ
ครับ ในทางทฤษฎีก็จริงๆก็ได้แทบทุกอย่างเพราะว่ายาตัวมันเองมันไม่ได้ไปฆ่ามะเร็งมันไปกระตุ้นภูมิต้านทาน
อืม อ
งั้นภูมิต้านืทานมนุษย์เนี่ยจริงๆมันก็ถ้ามัน
ม
สามารถรู้จักมะเร็งได้เนี่ย
ค่ะ
มันก็ฆ่าได้หมด สี่ปีเนี่ยจะทำทดสอบในมนุษย์แต่ว่า
ค่ะ
จะขึ้นทะเบียนขายเนี่ย
จากนั้น
เราจะต้องทดสอบในมนุษย์ กลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซึ่งก็ต้องอดใจรอหน่อยว่าถ้าผลทดสอบไปได้ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจจะรออีกแค่ สองสาม ปีเนี่ย
อืม
ถ้าทุกอย่างไปได้ดีผลการทดลองดีเนี่ย
อืม
องค์การอาหารและยาของเราก็จะ ขึ้นทะเบียนให้สามารถจะ แจกจ่ายจำหน่ายไปทั่วทั่วทั่วประเทศได้ ครับ
สิ่งที่คนไทยทำได้ตอนนี้นอกจากรอแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์แล้วก็ทีมวิจัยเราสามารถช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ
<laughs> ฮะ ก็ก็มีสองอย่างที่คิดว่าก็คือรักษาสุขภาพตัวเอง
ค่ะ
<laughs> นะฮะก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายๆอย่างที่หลีกเลี่ยงได้นะฮะ
อืม
ที่ที่เห็นชัดๆอยู่แล้วเช่น สูบบุหรี่นะฮะ ทานเหล้ามากเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวก
อืม
โรคอ้วน
ค่ะ
ควันพิษฝุ่นต่างๆก็หลีกเลี่ยง
ค่ะ
อะไรพวกนี้นะฮะพยายามรักษาสุขภาพ
อืม
นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็
อืม
จริงๆถ้ายังมีความถ้าพอไหวเนี่ยก็ บริจาคกันเล็กๆน้อยๆช่วยๆกันฮะเราก็
ค่ะ
หลายๆคนมาช่วยกันเยอะๆเนี่ยมันก็กลายเป็น ทุนที่ที่เราจะเดินต่อไปได้อย่างรวดเร็วครับผม
สำหรับกระบวนการพัฒนายาแอนติบอดีนั้นแบ่งออกเป็น ห้า ระยะ ขณะนี้พัฒนามาสู่ระยะที่ สาม ซึ่งเป็นการผลิตยาในปริมาณมากจากโรงงาน โดยต้องมีการควบคุมคุณภาพให้มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงสุด ระยะที่ สี่ ทดสอบยาในสัตว์ทดลองเพื่อทดสอบคุณภาพและความปลอดภัย ก่อนที่จะนำมาทดสอบในมนุษย์ และระยะที่ ห้า ทดสอบยาในมนุษย์ เช่นปริมาณการให้ยา ประสิทธิภาพในการรักษา และผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น โดยคาดว่าอีก สี่ ปีหลังจากนี้ ผู้ป่วยกลุ่มแรกที่ได้รับการคัดเลือกจะมีโอกาสได้ทดลองใช้ยาตัวนี้เพื่อรักษาโรคมะเร็งค่ะ
สิ่งที่พวกเราทำได้นะคะ นอกจากการให้กำลังใจคุณหมอและก็ทีมงานแล้วค่ะ ก็คือการสนับสนุนเงินนะคะ เพื่อที่จะพัฒนายาต้านมะเร็งให้เดินหน้าไปสู่เฟสต่อไป แล้วก็เป็นยาที่สำเร็จรักษาคนไทยได้นั่นเองค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูการแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียงนะคะ จะต้องทำอย่างไรและที่ไหนนะคะ รอติดตามในช่วงหน้าค่ะ ในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียงสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะที่ศูนย์เลเซอร์สายตาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ แต่ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของสายตาสั้นยาวเอียงกันนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะรู้นะคะว่าสายตาสั้นยาวเอียงนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรอะคะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าสายตาสั้นยาวเอียงมันยังมีอีกอันนึงนะคะ
ค่ะ
สายตายาวตามอายุสี่อย่างนะคะ
ค่ะ
ขอพูดสามอย่างแรกก่อนคือสายตาสั้นยาวเอียง ซึ่งเป็นสายตาที่เกี่ยวข้องกับการมองไกล อันนี้ก็เรียกว่ากระจกตาด้านหน้าเรียกกระจกตา
ค่ะ
ข้างในคือแก้วตา
ค่ะ
นะคะ เวลาแสงมาจากที่ระยะไกลนะคะ ใช้คำว่าระยะไกลแปลว่าแสงผ่านที่แก้วตากระจกตา
ค่ะ
แล้วจะมารวมภาพอยู่ที่จอรับภาพ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดมันมีความสมดุลกัน
ค่ะ
ของการหักเหแสงที่กระจกตาแก้วตา แล้วไปลงที่จุดรับภาพพอดี เราเรียกว่าสายตาปกติ ก็ไม่ต้องสวมแว่น
ค่ะ
ถ้าความสามารถของตัวกระจกตาหรือแก้วตามากเกินไป
ค่ะ
แสงก็จะรวมเร็วเร็วกว่าปกติ ก็จะมารวมกันที่หน้าต่อจอรับภาพ ก็เรียกว่าสายตาสั้น ถ้าความสามารถของกระจกตาหรือแก้วตาน้อยกว่าปกติ ก็จะเป็นการรวมแสงที่หลังต่อจอตา ก็เรียกว่าสายตายาว
ค่ะ
ถ้ามีความไม่สมดุลกันเช่น รวมภาพแล้วเป็นบิดไปบิดมาก็เรียกว่าสายตาเอียง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นเอียงรวมกับสั้น หรือเอียงรวมกับยาวก็ได้
ค่ะ
อันนี้คือสายตาสั้นยาวเอียง ซึ่งเกี่ยวข้องกับแสงระยะไกล
ค่ะ
ข้อสี่ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าสายตายาวตามอายุ
ค่ะ
มีคำว่าตามอายุแปลว่าขึ้นกับอายุ
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงอายุ สี่สิบ ขึ้นขึ้นไป
ค่ะ
แปลว่าอันนั้นเป็นการมองใกล้ เมื่อกี้มองไกลใช่ไหมคะนี่คือมองใกล้ เช่นอ่านหนังสือเขียนหนังสือ
ค่ะ
ความสามารถของสายตายาวตามอายุเกี่ยวข้องกับตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
แก้วตาข้างตรงข้างใน เพื่อที่จะทำให้การมองภาพในที่ใกล้ได้ดีขึ้น
ค่ะ
ความสามารถตรงนี้เนี่ยเมื่อมองที่ใกล้ต้องมีการป่องตัวของแก้วตาเพราะฉะนั้นเนี่ยพออายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ความสามารถตรงนี้มันก็ลดลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มองไม่ค่อยเห็น มองใกล้ไม่ค่อยเห็น ก็มักจะเห็นว่าคนเราพออายุมากขึ้นก็ต้องเหยียดมืออ่า ประมาณนี้ค่ะอันนั้นเรียกว่าสายตายาวตามอายุค่ะซึ่งก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ตามอายุที่มากขึ้น สี่สิบ ไปเรื่อยๆ ถึง หกสิบ มีต้อกระจกอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อย่างที่คุณหมอบอกว่าการที่เราจะสายตาสั้นยาวเอียงหรือว่ายาวตามอายุนั้นเกิดขึ้นจากความไม่สมดุล
ค่ะ
แสดงว่าที่มีใครหลาย ๆ คนเคยบอกว่า ถ้าเกิดเล่นคอมพิวเตอร์เยอะ ๆ แล้วสายตาจะสั้นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะหรือยังไง
สั้นยาวเอียงที่เกิดการมองไกลเนี่ยหรือว่าเป็นเป็นลักษณะของคงที่
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการใช้สายตาในที่ใกล้ ถ้าเราใช้นานๆ ตัวนี้ค่ะ ตัวแก้วตาที่เกี่ยวกับการมองอ่านหนังสือพวกนี้มันจะเกร็งตัว
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้มีการรวมแสงได้มากขึ้น ก็เท่ากับเป็นสายตาสั้นเทียม
ค่ะ
ไม่แท้
ค่ะ
คือพวกนี้พอเราคลายกล้ามเนื้อของไอ้ตัวแก้วตา ก็สามารถกลับมาเป็นสายตาปกติของคนนั้นก่อนที่จะใช้สายตาเยอะๆได้
แล้วสายตาสั้นขนาดไหนคะคุณหมอถึงจะแนะนำให้เราใส่แว่น หรือว่าใส่คอนแทคเลนส์
สายตาสั้นที่ทำให้เราต้องใช้สายสายตาแล้วเรามองแล้วไม่ชัด
ค่ะ
เช่นในการขับรถควรจะต้องสายตาสั้น
ค่ะ
เอ่อแก้ไขสายตาให้เป๊ะ เพราะเราจะต้องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรืออะไร
ค่ะ
ในขณะที่สายตาในขณะที่นั่งเล่นเฉยๆ เราอาจจะไม่ต้องสวมแว่น หรือว่าคอนแทคเลนส์ก็ได้
ค่ะ การใส่แว่นและใส่คอนแทคเลนส์เยอะๆอะค่ะ มันจะมีการส่งผลกระทบให้สั้นยาวเอียงเพิ่มมากขึ้นไหมคะ หรือว่าจะเป็นการรักษากลับมาให้เราเป็นสายตาปกติได้ไหมคะ
สายตาเอ่อสั้นยาวเอียงที่ใส่แว่นไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่ไปเถอะไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่การใส่คอนแทคเลนส์มีเอ่อหรือว่าเลนส์สัมผัสเนี่ยมีผลได้
ค่ะ
เลนส์สัมผัสจะมีหลายชนิด ชนิด นุ่มใช่ไหมคะ เป็น soft contact lens หรือว่าชนิดที่กึ่งแข็งกึ่งนิ่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาใส่ contact lens มันจะใส่อยู่ที่ตรงกระจกตา
ค่ะ
ถ้านิ่มมันก็จะกดกระจกตาไม่มาก แต่ก็ยังมีความสามารถกดอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
บ้างนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็นไอ้ตัวกึ่งแข็งกึ่งนิ่ม จะกดกระจกตาทำให้กระจกตาเนี่ยแบนตัวลง
ค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันแบนตัวลงก็แปลว่าระดับสายตาอาจจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
ซึ่งเขาใช้เทคนิคนี้หรือว่าหลักการนี้ในการแก้ไขคนที่สายตาสั้นน้อยๆ เพื่อให้ใส่คอนแทคเลนส์กลางคืน
ค่ะ
ตอนเช้าก็เป็นสายตาปกติ นั่นก็เป็นเทคนิคของการทางการแพทย์อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ได้ นอกจากนี้เนี่ยสายตาที่ใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยทำให้กระจกตาเนี่ยอ่อนแอได้นะคะทำให้คนไข้เป็นโรคตาแห้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใส่ให้น้อยที่สุด
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ถ้าสมมติว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้สายตาก็ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นเอา
ค่ะ ถ้าเกิดสายตาสั้นยาวเอียงไม่มากก็พึ่งแว่นได้พึ่งคอนแทคเลนส์ได้ แต่ว่าถ้าเกิดสั้นสักพันยาวสักพันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
การใช้ชีวิตลำบากแล้ว การที่เราจะรักษาให้กลับมาเป็นสายตาปกติเนี่ยมันมีวิธีการอะไรบ้างอะคะ
จริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนก็คือไม่ค่อยอยากจะใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ร้อยเลยอะค่ะ สั้นตั้งแต่ร้อยไปยันพัน
ค่ะ
ก็จะมีเทคนิคหรือว่าวิธีการแก้ไข
ค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าตัวที่มีส่วนในการที่จะหักเหแสงคือสองที่คือที่กระจกตากับที่แก้วตา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำก็คือว่านี่คือนอกลูกตาถูกไหมคะสิ่งที่ง่ายกว่าของเราก็คือว่าการแก้ไขที่กระจกตา
ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้เลเซอร์
ค่ะ
แก้ไขที่กระจกตา วิธีการแก้ไขที่กระจกตาก็จะมีหลักง่ายๆก็คือว่าการใช้เลเซอร์ขุดผิวไปแล้วยิงเลเซอร์เป็นวิธีหนึ่งเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
พี อาร์ เค
ค่ะ
วิธีที่สองก็คือว่ากระจกตาแบบนี้ตัดกระจกตากระจกตามีความหนา
ค่ะ
นั้นใช้เลเซอร์ตัดแล้วเปิดเป็นฝาเหมือนเปิดประตูหน้าต่างแล้วยิงเลเซอร์แล้วปิดฝาเรียกว่าเลสิกอีกวิธีหนึ่งเนื่องจากมีฝาฝามันก็อาจจะอนาคตอุบัติเหตุเลื่อนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั้นมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้นิยมกันมากเป็นการกระจกตาหนาอย่างนี้ไม่มีฝาเราเจาะช่องเข้าไปประมาณสองสาม
ค่ะ
มิลเท่านั้นเองแล้วก็ใช้เลเซอร์ตัดเนื้อกระจกตาที่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เนื้อกระจกตาบางส่วนตามระดับของค่าสายตาของคนไข้เช่นคนไข้ร้อยหนึ่งก็อาจจะหนานิดหนาบางๆ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ห้าร้อยความหนากระจกตาตรงนี้ก็หนามากขึ้น
ค่ะ
ที่จะตัดออกเจาะช่องแล้วหยิบชิ้นนี้ออกไปอันนั้นเรียกว่าวิธี
ค่ะ
smile smile เหมือนยิ้มอะค่ะ
ค่ะ ส่วนช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหัว หรือปวดไมเกรนนะคะ จะน่าสนใจอย่างไรรอติดตามในช่วงหน้าค่ะ ติดตามสุขหยุดโรคกันต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะจะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับอาการปวดหัวนะคะ ซึ่งการปวดหัวนั้นจะใช่ไมเกรนหรือไม่ แล้วไมเกรนเกิดขึ้นได้อย่างไร รวมถึงวิธีการรักษานั้นเป็นอย่างไร วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณหมอกันค่ะ
คุณหมอคะหลายคนค่ะมีอาการปวดศีรษะหรือว่าปวดหัวเนี่ยแหละค่ะบางคนก็ทราบสาเหตุไม่ทราบสาเหตุบ้างแล้วสาเหตุหลักๆของการปวดหัวค่ะมันมาจากไหนบ้างอะคะ
จริงๆเรื่องของปวดศีรษะเองเนี่ยตัวโรคเขามีเยอะมากนะฮะถ้าถ้าอยู่ใน
ค่ะ
field ของปวดหัวคือดูคนไข้ปวดหัวเนี่ยจะรู้ว่าโรคปวดศีรษะทั้งหมดเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชนิดแต่ว่าตัวโรคปวดศีรษะเองเนี่ยหนึ่งหนึ่งเราคงอาจจะต้องทราบสาเหตุก่อนว่าเป็นจากอะไรกันแน่นะฮะเช่นว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของเนื้องอกเองก็ตามนะฮะเกี่ยวกับระบบเส้นเลือดสมองก็ตามนะฮะเป็นไซนัสนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับฟันนะเกี่ยวกับหูนะฮะเกี่ยวกับเรื่องข้อต่อขากรรไกรพวกนี้ทำให้ปวดศีรษะได้ทั้งหมดนะฮะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา พบแพทย์นะฮะอาจจะเป็นแพทย์ทางด้านระบบประสาทหรือว่าแพทย์เฉพาะทางทางด้านปวดศีรษะก็จะทำให้เราทราบว่าเออเราเป็นโรคอะไรกันแน่
อย่างการปวดไมเกรนค่ะมันจะมีความแตกต่างจากการปวดศีรษะธรรมดายังไงบ้างอะคะ
ปวดไมเกรนเนี่ยจริงๆเป็นตัวโรคที่ปวดค่อนข้างรุนแรงนะฮะคือเวลาปวดขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะต้องพักต้องนอนนะฮะหรือว่าในเด็กจริงๆในเด็กก็เป็นได้นะฮะในเด็กเนี่ยอาการปวดอาจจะไม่ได้ไม่ได้รุนแรงเหมือนในในผู้ใหญ่นะฮะอาจจะลักษณะการปวดอาจจะแตกต่างกันนะฮะแต่พวกนี้ก็ทำให้อาจจะต้องหยุดเรียนเหมือนกันนะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของอาการปวดเนี่ยตัวไมเกรนก็เป็นโรคสมองนะฮะฉะนั้นเราจะเจออาการร่วมอื่นๆด้วยของสมองเช่นว่าบางคนจะมีไวกับแสงไวกับเสียงไวกับกลิ่นนะฮะบางคนอาจจะมีคลื่นไส้มีอาเจียนพวกนี้ร่วมด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวโรคของเขานะครับ
ค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินนะคุณหมอปวดไมเกรนว่าจะปวดหัวข้างเดียวอย่างเงี้ยจริงไหมคะหรือว่า
จริงๆแล้ว
มันปวดได้ทั้งหมดเลยสองข้าง
ปวดได้ ทุกส่วนเลยครับบางคนอาจจะปวดซีกเดียวบางคนอาจจะปวดทั้งหัวบางคนอาจจะปวดท้ายทอยนะฮะซึ่งตำแหน่งการปวดอาจจะไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับโรคมากเราคงจะดูอาการอื่นๆร่วมด้วย
ค่ะ แล้วความแตกต่างของการปวดไมเกรนกับปวดหัวธรรมดามันต้องมีระยะการปวดไหมคะว่าปวดทีๆปวดยาวนานปวดแบบ ทั้งวันทั้งคืนยังไงคะคุณหมอ
ครับ ไมเกรนเองตัวโรคนะฮะถ้าเกิดเราไม่ได้ทานยาไม่ใช่ว่าปวดเสร็จเราไปคว้ายามากินนะตัวอาการปวดเองเนี่ยเขาจะเป็นเป็นได้ถึงสามวันนะฮะก็คือเป็นมากกว่าสี่ชั่วโมงถึงสามวันนะฮะนะซึ่งถ้าถ้า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อาการปวดสั้นกว่าสี่ชั่วโมงส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่ไมเกรน
ค่ะ อื
นะฮะแล้วก็ตัวไมเกรนเองมักมักจะไม่ได้ปวดติดกันทุกวันนะฮะยกเว้นบางกรณีนะมันจะมีกรณีที่ว่าเป็นไมเกรนแบบเรื้อรังอาจจะปวดได้เยอะอาจจะปวดได้มากกว่าสิบห้าวันต่อเดือนปวดติดติดกันนะฮะแต่จะไม่ได้ปวดทุกวันทุกวันติดกันเป็นเป็นสัปดาห์
ม ค่ะ ค่ะ อืม อื ขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าสาเหตุของไมเกรนเนี่ย
ครับ
มันมีสาเหตุมาจากอะไรอะคะ
จริงๆสาเหตุที่ชัดเจนเราก็ยังยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าที่เรามีการศึกษาวิจัยผ่านมาในช่วงหลายสิบปีนะฮะเราก็เชื่อว่าหนึ่งเนี่ยมันจะมีปัจจัยเรื่องของกรรมพันธุ์นะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยแต่ก็จะมีกลุ่มที่เสี่ยงที่จะเป็นมากเหมือนกันก็คือผู้หญิง
ถูกต้องใช่ครับก็คือผู้หญิง เพราะว่าเกี่ยวกับฮอร์โมนนะฮะ
อ๋อมีความแปรปรวนในตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วความร้ายแรงที่สุดของการปวดไมเกรนนะคะคุณหมอมันจะ เป็นยังไงอะคะมันถึงชีวิตไหมหรือว่ามันจะแค่รำคาญการใช้ชีวิตแค่นั้นเองหรือว่ายังไง
คือส่วนใหญ่เราจะไปกังวลว่าไอ้ปวดไมเกรนมันจะเป็นโรคอื่นๆที่ร้ายแรงไหม
ใช่มันจะสมองแตกไหมคะคุณหมอหรือ
ใช่เส้นเลือดสมองแตกหรือเปล่าเป็นเนื้องอกหรือเปล่านะฮะอันนี้เราก็จะเจอคนไข้มาทุกวันนะโรคไมเกรนเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันไม่ตายมันไม่อันอันตรายถึงแก่ชีวิตนะฮะแต่ว่าไมเกรนกลุ่มนึงที่เขาเรียกว่าไมเกรนที่มีอาการเตือนเช่นว่าเห็นแสงนะฮะแสงยิบยับยิบยับหรือเห็นเป็นเส้นซิกแซกก่อนที่จะปวดศีรษะเนี่ย
มันไม่ตายใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
อาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของโรคเส้นเลือดสมองได้ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกนะฮะกลุ่มพวกนี้เขาจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกนะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูเรื่องอื่นๆด้วยเช่นว่าต้องเช็คเลือดดูคอเลสเตอรอลสูงไหมน้ำตาลเป็นเป็นยังไงนะครับถ้ามีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆของโรคเส้นเลือดสมองร่วมด้วยเราก็อาจจะต้องรักษา
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม เรื่องของการรักษาค่ะไมเกรนรักษาได้ไหมคะคุณหมอ
รักษาได้ครับแต่ไม่หาย
ค่ะ อาเป็นแล้วคือเป็นเลยใช่ไหมคะ
<laughs> แต่ไม่หาย เป็นแล้วเป็นเลยครับเพราะเหมือนที่เรียนให้ทราบมันเป็นโรคของสมองเป็นทางด้านกรรมพันธุ์มานะฮะฉะนั้นเนี่ยการรักษาเราทำทำได้แค่
อืม ค่ะ
ช่วยอาการเช่นว่าเช่นว่าถ้ามีอาการปวดขึ้นมานะครับเราก็ทานยาแก้ปวด
ค่ะ
นะแต่ถ้าปวดบ่อยมากขึ้นเราก็อาจจะต้องทานยาป้องกันนะครับ
อืมคำถามนี้มันอาจจะตลกตลกหน่อยนะคุณหมอทำไมคนชอบแบบว่าลางานบอกอ้างว่าปวดไมเกรนนะคะคือมันดูยากอย่างมัน
เออจริงๆมันไม่มีอาการมันไม่มีอาการแสดงให้เห็นไม่เหมือนคนอะเป็นเรื่องเส้นเลือดสมองตีบแตกมันก็เห็นนะแบบเดี้ยงไปข้างหนึ่งนะฮะแต่คนที่เป็นไมเกรนก็จะปวดนะซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ไม่เข้าใจอยากให้อยากให้คุณหมอพูดให้แบบเข้าใจหน่อยว่าเอ้ยถ้าเกิดมีคนบอกว่าปวดไมเกรนนี่คือมันทรมานนะ
ไม่เข้าใจ เออ มันทรมานมากจริงๆเขาเขานับว่าเป็นเป็นความเอ่อเขาเรียกเป็น disable อะเหมือนเหมือนพิการเลยอะนะฮะซึ่งในกลุ่มคนไข้คนที่อายุน้อยกว่า
ค่ะ
ห้าสิบ ปีเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความพิการอันดับหนึ่งในโลกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาปวดเนี่ยปวดรุนแรงมากนะฮะแล้วก็จะเจอเยอะในช่วงวัยทำงานอีกนะปวดทีนึงเหมือนที่บอกปวดสามวันนะฮะฉะนั้นเนี่ยโอ้เวลามีมีปัญหาขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องหยุดงานนะฮะต้องหยุดเรียนหรืออะไรไปนะฮะซึ่งพวกนี้ก็จะมีมีความมีผลกระทบกับหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทางการทำงานเองนะฮะเรื่องครอบครัวอีกนะใช่ไหมก็ไม่ใช่ว่าไปทำงานไปทำงานไม่ได้แต่อยู่บ้านจะทำงานบ้านได้เราก็ไม่ได้อีกนะฮะ
ค่ะ
การเลี้ยงลูกไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารทำงานบ้านพวกนี้มันก็เสียไปหมดนะเศรษฐกิจสังคมเพื่อนบ้านญาติอะไรเงี้ยมันก็มันก็ worse ไปหมด นะฮะ
เพราะว่าปวดทีบางทีก็ต้องนอนพักไปเลยเพราะมันทำทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันทำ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 อะไรไม่ได้ครับอย่างคนคือต้องต้องต้องเป็นเองจะรู้
อืม
วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ ชมย้อนหลังได้ใน YouTube พิมพ์สุขหยุดโรคหรือว่า TNNThailand รวมถึง Facebook TNN ช่อง สิบหก แล้วก็ TNN Live ค่ะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ สุขสยามณไอคอนสยามชั้น จี อยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะ เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ โอและทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย n p e r f รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน